สวัสดีค่ะ Oakzy Isuzu ค่ะ คุณลูกค้ากำลังประสบปัญหาแบบนี้กันอยู่หรือเปล่าคะ โอ้ย เครียด สถานการณ์แบบนี้ อยากจะออกรถสักคัน จะไปโชว์รูมยังไงเนี่ย หรือจะขับมอไซค์ใส่ชุดนี้ไปดี โควิดก็กลัว รถก็อยากมี เอายังไงกันดีเรา นั่นเลย Facebook ผ่อนคลายซะหน่อยดีกว่า โควิด นั่นก็โควิด นั่นก็ผู้ติดเชื้อ โอ้ย เครียดอีซูซุป้ายแดง อีซูซุ เดลิเวอรี่ เพจ Oakzy เดี๋ยวลองโทรสอบถามพี่เขาหน่อยดีกว่า สวัสดีครับ พี่ Oakzy หรือเปล่าครับ
นุ่นค่ะหนูชื่อนุ่นมากับเจแล้วก็มากับโบโบค่ะโบค่ะหนูชื่อโบมากับนุ่นแล้วก็มากับเจลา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 มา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 ออกมา
อุ๊ย ใครโทรมา สวัสดีค่ะ สนใจรถอีซูซุเหรอคะ ได้เลยค่ะ ผมสนใจออกรถอีซูซุหน่อยครับ ผมจำเป็นต้องไปโชว์รูมไหมครับ ลูกค้าอยู่ที่ไหนคะ อ๋อ ชลบุรีเหรอคะ ไม่จำเป็นจะต้องเดินทางมาที่โชว์รูมเลยค่ะลูกค้า เพียงแค่ถ้าลูกค้าสนใจโปรโมชั่นของ Oakzy นะคะ โอนเงินจอง โอนเงินไปที่ใครนะครับ ให้โอนเงินไปที่พี่เหรอครับ โอนเงินจองเข้าบัญชีบริษัทค่ะ ชื่อบัญชีบริษัทปลอดภัย 100% ค่ะ แล้วทำสัญญาล่ะครับ ทำยังไงครับ หลังจากโอนจอง ไฟแนนซ์จะโทรหา และไปทำสัญญาถึงบ้านค่ะ แล้วถ้าผมโอนจองเลยเนี่ย ไฟแนนซ์จะมาทำสัญญาเลยหรือเปล่าครับ แล้วกี่วันสัญญาผ่านผมรีบใช้รถครับพี่ ไฟแนนซ์จะโทรหา และไปทำสัญญาถึงบ้านค่ะ รอประมาณ 5 วันทำการค่ะ หลังจากไฟแนนซ์เซ็นสัญญานะคะ ไม่รวมวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ ถ้าสัญญาผ่าน ส่งมอบรถถึงที่ค่ะ ลูกค้าไม่จำเป็นจะต้องเดินทางมาโชว์รูมเลยค่ะ แล้วถ้าสัญญาไม่ผ่านล่ะคะพี่ ถ้าสัญญาไม่ผ่าน คืนเงินจอง 100% ค่ะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ โอเคค่ะ หลังจากโอนจองส่งสลิปหลักฐานการโอน พร้อมบัตรประชาชนเบอร์ติดต่อมาให้พี่ด้วยนะคะ แล้วพบกันวันรับรถค่ะ ขอบคุณมากค่ะ